สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนช่างใกล้ตัวครับผม วันนี้เรามาอยู่กับisuzu นะครับ allnew นะครับเนาะ คราวนี้ก็มาดูเรื่องของ เปลี่ยน ลูกปืนตัวดันสายพานนะครับ ลูกปืนลูกรอกดันสายพานนะครับเนาะ จะประมาณนี้นะครับ ก็คือผมก็ถอดแล้วแหละ แต่ผมจะมาบอกวิธีว่าทำยังไงถึงจะง่ายนะครับ ก็คือถอดออกมาแล้วนะครับเนาะ นี้ อันนี้คือตัวบังลมของหม้อน้ำนะครับ อันดับแรกนะครับผม ให้เราใช้ด้ามต่อยาวเนาะ ไอ้บล็อกไอ้ด้ามขันยาวครับผม กับเบอร์ 17นะครับเนาะ ให้เรายกตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยผมชี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้นะครับเนาะตัวนี้เนาะ อยู่ใต้ลูกรอกนะครับ ตัวนี้เนาะ ขันเข้าไปปุ๊บแล้วก็ยกขึ้นนะครับ ยกขึ้น คราวนี้ตัวเนี้ย หล่นไปข้างล่างแล้วผมคาไว้เฉย ตัวนี้นะครับเพราะผมถอดออกมาแล้วผมคาให้เห็นภาพไปเฉย ตัวลูกรอกตัวนี้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยที่นิ้วโป้งผมชี้อยู่เนี่ย มันจะยกขึ้นมานะครับ คราวนี้เราก็ปลดสายพานออกเนาะ ปลดสายพานออกนะครับ แต่ว่าก่อนที่ทำตัวนั้น ให้เราถอดบังลมออกก่อนนะครับผมบังลมของ หม้อน้ำนะครับ คือตัวเนี้ยนะครับเนาะ โอเค วิธีถอดไม่ยากครับผมมันจะมีน็อตอยู่1ตัว2ตัว3ตัว เป็นน็อตเบอร์10นะครับ แล้วเราก็ถอดตัวนี้ออก นะครับ แล้วก็แหงนไปทางนู้นนะครับเพราะเกิดเราไม่แหงน น้ำหม้อน้ำมันจะไหลออกมาตรงนี้ มันจะไหลออกมา มันจะทำให้เราเลอะ ดันออกแล้วก็แหงนแล้วก็ผูกไว้นะครับผมเนาะ แล้วก็เอาอันนี้ออก นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เอาออก มันจะ เกะกะตอนที่เราจะเอาบังลมออกนะครับ มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นหมุดนะครับเรางัดขึ้นมาแล้วก็ดึงออกนะครับผมเนาะ ตัวนี้เนาะเป็นหมุด งัดออกแล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับ มันจะเกะกะเหมือนกัน ตัวที่เติมหม้อน้ำนะครับ มันอยู่ตรงนี้มันจะเกะกะนะครับ ผมเนาะ เอาออก1เอาออก2นะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ออก แต่ครั้งนี้วิธีออกไม่ยากครับผมเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ พอเราเอาออกนะครับ มันจะอยู่ท่านี้นะครับเนาะ ท่านี้ มันจะอยู่ท่านี้คราวนี้ก็จะเป็น หม้อน้ำเนาะอันนี้ก็เป็นใบพัด เรายกขึ้นมายกไม่ออกนะครับผมเพราะว่ามันติดพัดลมนะครับ ติดพัดลมของตัวเครื่องพัดลมหม้อน้ำเนาะ วิธีการก็คือมันจะมีตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะมีตัวนี้อยู่ มันจะอยู่ท่านี้ นะครับ ให้เราเอาไขควงนะครับผม มันจะโผล่ออกมานี่ประมาณนี้นะครับนี่อย่างนี้ครับมันจะโผล่เราจะล็อกนะครับ ให้เราไขควงแหย่ด้านขอบด้านในนะครับไม่ใช่ด้านนี้นะด้านนี้ ด้านในงัดนะครับผมงัดปุ๊บ แล้วก็ดันนะครับ ดัน งัดแล้วก็ดันปุ๊บเห็นไหมครับ มันจะออกมาละ นะครับ พอมันออกมาปุ๊บ เราก็ยกขึ้นนะครับยกขึ้นเลยไอ้ตัวนี้มันก็จะพาดสายพานออกมานะครับ โทษนะครับ พอเรายกขึ้นปุ๊บตัวนี้มันก็จะหลุดได้ปุ๊บเห็นไหมครับเห็นไหมครับมันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้ เราก็ยกขึ้นออกมาเลยนะครับผมเนาะ พอ ออกมาปุ๊บ เราก็เอาสายพานออกครับผมเพราะมันเกะกะนะครับ พอ สายพานออกปุ๊บ ก็ ลองหมุนดูนะครับ ว่าตัวไหนควรจะเปลี่ยนแต่ว่าสำหรับผมแล้วก็คือไหนๆถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนทั้งคู่เลยครับเพราะว่า ถ้าเราไม่เปลี่ยนทั้งคู่บางทีเราเปลี่ยนไปตัวหนึ่ง สมมติเราเปลี่ยนตัวล่างนะครับตัวดันเนาะเป็นตัวล่างไปปุ๊บพออีกใช้อีกสักพักหนึ่งตัวบนอาจจะดันก็ได้นะครับ คือตัดปัญหาก็คือ ก็เปลี่ยนบนล่างนะครับ มันมี2ตัวนะครับ เปลี่ยนบนล่างก็คือจบนะครับผมเนาะวิธีการถอดก็ไม่ยากนะครับก็เอา บล็อกนะครับขันเลยตัวนี้ตัวล่างใช้บล็อกเบอร์14นะครับผม พอเราขันออกก็คือก็จะหลุดออกมาเลยนะครับเนาะ บล็อกเบอร์14ขันนะครับมันจะออกมานะครับ ออกมาเนาะ มันจะมีตัวนี้ รองอีกตัวหนึ่งขันออกมานะครับจะเป็นประมาณนี้นะครับบล็อกเบอร์14ส่วนตัวบนก็ใช้บล็อกเบอร์17นะครับผมขันออกมาเลยนะครับ ขันออกมา อุ้ย ขันออกมานะครับผมมันก็จะมีตัว น็อตตัวหนึ่งกับแหวนรองแล้วก็จะมีชุดหนึ่งด้านในเป็นบูทนะครับ อย่าใส่กลับด้านนะครับผมด้านในเป็นบูทเนาะมันจะมีบูท เห็นไหมครับเป็นบูท โอเค พอเราออกมาปุ๊บเราก็ทำการเปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปก็คือ เราถอดตัวไหน ก็ใส่ตัวนั้นนะครับไม่ยากครับผมคือเราถอดออกเราจำได้อยู่แล้วเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการถอดนะครับ วิธีการใส่ก็ไม่ยาก นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปใส่ สายพานให้นะครับผมเพราะว่า ใส่ผมว่ามั่นใจว่าเพื่อนๆใส่ได้อยู่แล้วแหละเพราะว่า เพื่อนๆต้องมีทักษะในการเป็นช่างอยู่แล้วนะครับ วิธีการถอดง่ายๆก็ตามที่ผมบอกนะครับเนาะ แล้วการใส่ก็ ใส่เข้าไปตรงที่เราถอดเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้ก็เหลือแค่ใส่สายพานเนาะเดี๋ยวผมจะทำคลิปใส่สายพานให้อีกทีนึง โอเคครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับในการถอด และในการเปลี่ยนนะครับ ก็ แต่ถ้าเกิด อีกอันนึงครับผมถ้าเกิดว่าเราหาซื้อชุดไปชุดไม่ได้หรือว่ามันราคาสูงเกินไปเราสามารถเปลี่ยนลูกปืนอย่างเดียวได้นะครับเพราะว่าผมก็เคยเปลี่ยนลูกปืนอย่างเดียวนะครับมันจะมีเบอร์ของมันอยู่ นะครับ ให้เราดูเบอร์ตรงนี้เอาไปซื้อนะครับผมมันจะมีเบอร์อยู่ โอเค เพราะผมเปลี่ยนมา หลายคันอยู่ที่ว่า เปลี่ยนเฉพาะลูกปืนนะครับ โอเคออกมาละ ลูกปืนมันจะเป็นเบอร์ เนี่ยครับ6303นะครับนี่ครับ6303นะครับ เราสามารถซื้อมาเปลี่ยนเฉพาะลูกปืนได้นะครับผม ก็ตอนที่เราเปลี่ยนเราก็แกะอันนี้ออกนะครับผมแล้วก็เอา จาระบีอัดเข้าไปนะครับเพื่อเพิ่มจาระบีให้มันนะครับมันจะได้ใช้งานได้นานๆขึ้นนะครับผม โอเคนะครับก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนยกเซตเราก็เปลี่ยนเฉพาะลูกปืนนะครับผม ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมเพื่อนๆ ก็ยังไงก็ฝาก กดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนช่างใกล้ตัวครับผม โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ